ขอเจริญพรญาติโยม ทำไมจึงเกิดมาหน้าตาดีมีคำตอบในพระพุทธศาสนา เพราะประกอบเหตุในการสร้างบุญ การสร้างบุญด้วยศีล ศีลได้ชื่อว่าเป็นทางมาของรูปสมบัติ ถ้าหากอยากมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ดีงามสมกับเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ก็ควรจะรักษาศีล เพราะเหตุใดจึงมีคำกล่าวเช่นนี้ ก็เพราะเป็นไปตามหลักกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ให้กับสุภมานพในพระไตรปิฎกจุลกรรมวีวิภังค์สูตร เช่นเดียวกัน สุภมานพ พระพุทธองค์ถามพระพุทธองค์ว่าทำไมบางคนเกิดมาอายุสั้นบางคนอายุยืน พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่าคนที่เกิดมาอายุสั้นนั้นก็เป็นเพราะว่าเมื่อชาติปางก่อนเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีศีลห้า เมื่อสิ้นอายุขัยจากชาตินั้นแล้ว ต้องไปตกนรกหมกไหม้เพื่อชดใช้กรรมที่ทำมา จนเมื่อรับโทษจากนรกจนหมดกรรมชั่วนั้นแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นคน เพราะเป็นผลของเศษเวทเศษกรรม เศษเวรเศษกรรม ที่เคยทำมาและติดตามมาส่งผลจึงทำให้ต้องอายุสั้นตายเร็ว ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญกุศล ส่วนคนที่เกิดมาอายุยืนนั้น ก็เพราะเมื่อชาติปางก่อนเขาเป็นคนมีศีลห้า เอ่อ มีศีลธรรมประจำใจ เมื่อสิ้นอายุขัยจากชาตินั้นแล้วจึงไปเกิดในภพภูมิที่ดี เช่นไปเกิดเป็นเทวดาชั้นต่างๆ ได้เสวยบุญที่ทำมา เมื่อถึงเวลาพ้นจากภพนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคนอีกครั้ง บุญกุศลที่เคยสะสมมาก็ยังตามมาส่งผลทำให้อายุยืนยาว สุภมานพถามต่ออีกว่าทำไมบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาก บางคนไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บเลย พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบตอบว่า การที่คนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมาก ก็เพราะว่าเมื่อชาติปางก่อนนั้นเป็นคนที่ชอบทรมาน เบียดเบียนสัตว์ กักขังสัตว์ สุภมานพถามต่อไปว่าทำไมบางคนเกิดมารูปร่างไม่สวย ส่วนบางคนรูปร่างสวย พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่า คนบางคนเป็นคนขี้โกรธ มีความโกรธเป็นเจ้าเรือน ก็คือเมื่อสิ้นอายุขัยไปก็จึงไปเกิดในอบายภูมิ หรือสถานที่ลำบากเมื่อหมดจากภพนั้นแล้วมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง เพราะความที่เป็นคนขี้โกรธ ชาตินี้จึงเป็นคนที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ หรือไม่สวยงามอัปลักษณ์ ส่วนเหตุที่คนเกิดมารูปสวยก็คือ เป็นเพราะในชาติปางก่อนเป็นคนที่มีศีลและมีเมตตา เป็นคนไม่ขี้โกรธ เจ้าอารมณ์ ส่งผลให้เขาผู้นั้นมีรูปร่างหน้าตาสวยงามและสุดท้าย
สุภมานพก็ถามว่าทำไมบางคนจึงเกิดมาโง่
สุ
คนบางคนเกิดมาฉลาด พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า คนที่มีปัญญาไม่ดีเพราะเมื่อชาติปางก่อนนั้นเป็นคนไม่ไม่เข้าไปไต่ถามหาความรู้ต่อสัมมณพราหมณ์ ต่อผู้ประพฤติดี ผู้รู้คุณธรรม หรือมีความประพฤติชอบ ดูถูกดูแคลน ผู้ประพฤติธรรมร่วมถึงร่วมถึงคนอื่น ชอบดื่มสุราไม่ขาดสติ อยู่เป็นประจำเมื่อเกิดมาจึงเป็นคนโง่เขลาปัญญาทึบหรือแม้แต่พิการทางปัญญานี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องรักษาศีลให้เป็นปกติ แล้วชื่อว่าชื่อแปลว่าอะไร ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ขอเจริญพร